สิเป็น แบบไอ้
จิตจิตเรา
จิตของเฮา
อืมสาธุ
เฮาเฮายึดเฮาในอันนี้
อืมสาธุ
ที่เฮาเห็นในอันนี้เฮาน่ะ เฮาติดเออ
อืม
เมื่ออันนี้เฮามันใจวันว่ามันสินี่มันก็เลยเป็นนะเป็นอาการของมันเรื่อย
อืม
ค่ะค่ะ
ๆเฮ็ดให้เฮาอันนี้
แต่แต่หลังหลังจากที่หนูไม่เคร่งหนูปล่อยวางลงไม่เคร่ง
อืม
มันก็ไม่เป็นไรจะไม่มีอาการอะไรแต่ช่วงไหนหนูเคร่งหนู
อืม
หนูเคร่งมาก
บ่บ่ได้เกี่ยว
มันมันจะมีอาการอย่างนั้น
หรอกอืม
หนูก็เลยเข้าใจเอ๊ะถึงว่าครูบาอาจารย์รุ่นเก่าถึงพาให้มีประเคนให้
จิตไปยึดก็ทำให้
ให้ประพฤติพรหมจรรย์โดยการเพราะกระแสที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเป็นละเอียดเป็นละเอียดมากที่เรามองไม่สัมผัสไม่ได้
เออแกเข้าใจว่าเป็นกระแสไงหลวงพ่อเนี่ยหนูอยากให้หลวงพ่ออธิบาย
บ่แม่นดอก
เออ
อันนี้มันสิเป็นด้วยอาการของเฮาเอง
อืมหนูก็ยัง
อืม
หนูก็ยัง
อืม
เขาบ่ได้เป็นผู้คนเด้
นั่นแหละนั่นแหละหนูอธิบายแล้วไงมันยังไม่ลง
อืม